สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาใช้งาน library Tooltip กันกับ Bootstrap นะครับ Tooltip เนี่ยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับที่จุดใดจุดหนึ่ง มันจะขึ้นตัว pop up แบบนี้ขึ้นมา เหมือนเป็นคำแนะนำนะครับ เราสามารถใส่คำแนะนำลงไปได้ ทีนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าให้ Tooltip นี่มันอยู่ตำแหน่งไหน อาจจะเป็นตำแหน่งบนเป็น on top on right on bottom หรือว่า on left นะครับหรือว่าเป็น with เอช ที เอ็ม แอล แบบนี้ ทีนี้ผมจะเข้ามาที่ตัวไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ของเรานะครับ ผมจะสร้าง tooltip เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวรูปภาพหนังสือตัวนี้ แล้วก็ให้มันให้มันขึ้น pop up tooltip นะครับ อีกอันนึงก็คือหลังตัว input ตัวนี้นะครับ ผมจะสร้างตัวไอคอนขึ้นมา แล้วก็เมื่อเราเอาเมาส์ชี้จะขึ้นคำแนะนำว่าจะต้องใส่อะไรลงไปนะครับ เอาละเรามาที่ตัว เอช ที เอ็ม แอล เริ่มต้นการนำเข้า tooltip เนี่ยนะครับเราจะต้องใช้งาน javascript ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ โดยเราเลื่อนลงมาตัวล่างสุดตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์ script แบบนี้ลงไป จากนั้นนั่นในตัว script นะครับ ผมก็จะสร้างตัว constant ขึ้นมาแบบนี้ constant ชื่อว่า tooltip เราจะสร้างชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ จากนั้นตามด้วย document dot query selector query selector all แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะใส่ชื่อ class ลงไปครับผมก็จะชื่อ class เนี่ยผมจะใช้เป็น tt ก่อนใช้ชื่อ class เราจะต้องใช้ dot แบบนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยชื่อ class แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัว constant tooltip เนี่ยนะครับมาใช้ dot for each for each เนี่ยเป็นเหมือนการวน loop element นะครับที่รับค่าเข้ามาจากคลาสเนี่ยไม่ว่า element อะไรก็ตามนะครับที่มี class tt เนี่ยเราจะรับค่าเข้ามาแล้วก็ for each ครับแล้วก็เอาไปเก็บค่าไว้ เราจะสร้างตัว parameter ขึ้นมาตัวหนึ่ง ชื่อว่า tooltip แบบนี้ แล้วใช้ตัว arrow function expression นะครับ จากนั้นเราจะใช้ตัว new ตัวนี้นำหน้า แล้วก็ใช้งานตัว bootstrap dot tooltip แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัว argument tooltip ที่เราสร้างขึ้นมา อันนี้นะครับเป็นการรับค่า element นะครับเป็น class tt นะครับ เราจะรับค่า element มาแล้วก็ for each ในการสร้างฟังก์ชัน bootstrap tooltip ก็คือเป็นการสร้าง tooltip ให้กับ element นั่นเองครับ ทีนี้ผมก็จะขึ้นไปนะครับ ในตรงที่รูปภาพ รูปภาพของเราก็คือตัวนี้ รูปหนังสือตัวนี้นะครับ เป็น image book dot jpg วิธีการสร้าง tooltip ให้กับตัวนี้เราจะสร้างตัว span ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว span เนี่ยใช้ class tt ก็คือ class ที่เรากำหนดชื่อขึ้นมานะครับ ด้านล่างที่เป็น tooltip ด้านล่าง จากนั้นนะครับ เราก็จะปิด ตัวนี้ผมก็จะให้มันปิด span แบบนี้ ทีนี้ด้านในเราจะใช้ตัว data แล้วก็ขีด bs ก็คือ bootstrap is แล้วก็ placement แบบนี้ เสร็จแล้วเราใส่ตำแหน่งไปสมมติว่าให้มันอยู่ตำแหน่ง bottom bottom ก็คือตำแหน่งล่างครับ เสร็จแล้วก็ใส่ title title ตัวนี้ก็คืออข้อความอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการแสดงบน tooltip ผมก็บอกว่า this is coding book ประมาณนี้ กด save นะครับ ไปดูปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้น tooltip this is coding book ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนตำแหน่งเราก็สามารถทำได้นะครับ เราก็เปลี่ยนตำแหน่งเป็น เป็นอย่างอื่นอย่างเช่น ตรงนี้ on the right นะครับ tooltip on the right เราก็เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น right แบบนี้แค่นี้เองนะครับ มันก็จะไปขึ้นที่ตำแหน่งด้านขวา ทีนี้ถัดมาด้านล่างตรงนี้ผมจะสร้างเป็น เราจะสร้างเป็นตัว input group tag icon นะครับ สร้างไอคอนขึ้นมาตรงนี้ แล้วเมื่อเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บ เราก็จะเป็น tooltip แสดงออกมา ผมก็เลื่อนลงมานะครับ ที่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้ เราจะสร้างตัว input group tag ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าให้มันอยู่ใน input group แบบนี้นะครับ ผม copy มาวางแบบนี้เลย จากนั้นตัวไอคอนตรงนี้ผมจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ แต่ไอคอนตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น question ขีด circle แล้วก็ text สี text เนี่ยให้ให้มัน muted ก็คือไม่ใส่สี เสร็จแล้วเราบอกว่าในตัวของไอคอนตัวนี้เราจะคร่อมด้วย span ตัว class tt ที่เราสร้างขึ้น ผมก็ใช้เป็น span tt ก็จะสร้าง class tt ขึ้นมาครับ ตัวนี้ก็คือเราให้มันอยู่ด้านในแบบนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็สร้างเป็น data bootstrap placement นะครับ เราอาจจะให้มันเป็นตำแหน่งขวา right แล้วก็ใส่ title ลงไป Title ตัวนี้นะครับอบอกว่า please ก็พิมพ์ประมาณนี้ครับ please fill out your email เราก็จะได้ตัวตัวนี้ขึ้นมา input group นะครับ เราเมาส์ไปชี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้น please fill out your email ทีนี้ผมก็จะทำเหมือนกันกับด้านล่างตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ copy ตรงนี้ไปวางได้เลยนะครับ ผมก็จะ copy ตัว span input group text ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาวางด้านล่าง input text ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น your name อ่าครับเราก็จะได้ขึ้นมา please fill out your name please fill out your email ครับ อันนี้คือการใช้งานตัว tooltip นะครับ